TopMent Thailand สวัสดีค่ะ โปรแกรมถัดไปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคือศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันขึ้นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้ายทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีม ซึ่งทีมชาติไทยของเรานั้นอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับเจ้าภาพร่วมอย่างโปแลนด์ ตุรกี โดมินิกัน เกาหลีใต้ และโครเอเชีย และเพื่อเป็นการอุ่นเครื่อง ไอซ์ก็ได้นำคอมเมนต์ดีๆของแฟนวอลเลย์บอลจากทั่วโลก ทั้งไทยและเทศที่พูดถึงทีมไทยในการแข่งขันรายการต่างๆที่ผ่านมา มาฝากกันนะคะ โดยในคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์ที่มีการพูดถึงน้องบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี นักวอลเลย์บอลตัวหลักตัวสำคัญของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเจนใหม่นะคะ โดยในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานั้น น้องบุ๋มบิ๋มได้แสดงให้แฟนๆได้เห็นถึงฝีไม้ลายมือในการเล่น ไม่ว่าจะเป็น ตบ รับ บล็อก ขุด และเสิร์ฟ น้องทำได้ดีหมด ยิ่งเมื่อรวมกับความน่ารักสดใสของน้องแล้ว ทำให้น้องกลายเป็นหนึ่งในนักวอลเลย์บอลหญิงที่ครบเครื่องมากที่สุดสำหรับพศนี้ และเช่นเคยนะคะ และก็ได้นำคอมเมนต์ดีๆของแฟนวอลเลย์บอลที่พูดถึงน้องบุ๋มบิ๋มมาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เธอคือหนึ่งในนักวอลเลย์บอลที่ผมชอบมากที่สุดในโลก รักเลยจากกองเชียร์ฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้ ฉันเพิ่งจะได้ดูคลิปนี้หลังจากจบ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ไปแล้ว ให้ตายสิ เธอเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นกว่าเดิมมากๆเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมชอบเธอก็คือ ลูกตบของเธอมันพุ่งดีจัง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชัชชุอรและอัชราพร ดูโอคู่ใหม่ของลีกตุรกี เรารักพวกเขามาก ทักทายมาจากอิสตันบูลนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชัชชุอร คือปืนใหญ่ของทีมไทย ต่อจากออนุมา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชัชชุอร เข้าบอลเร็ว กระโดดได้สูง และตบฝังได้ดุดันดีมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ บุ๋มบิ๋มเกิดมาเพื่อเป็นนักวอลเลย์บอลอย่างไม่ต้องสงสัย ทักษะบางอย่างอาจจะสอนหรือฝึกฝนกันได้ แต่เซนส์ในการเล่นมันไม่อาจจะสอนกันได้ เด็กคนหนึ่งที่โค้ชออสมองเห็นแวว ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ทั้งๆที่ความสูงหรือสรีระร่างกายตอนนั้นไม่โดดเด่นเห็นชัดเลยด้วยซ้ำ แถมออกบอบบางกระง้องกระแงงด้วยซ้ำไป อย่าลืมว่าน้องเป็นหัวเสาที่ต้องรับบอลแรกทุกหน้า ตั้งแต่เข้าแคมป์ทีมชาติในช่วงอายุเพียงเท่านั้น เคยเก่งอยู่ในระดับโรงเรียน ระดับเขต จนถึงระดับประเทศ แต่ไม่เคยเจอของแข็งระดับชาติ ระดับภูมิภาค ไปจนถึงระดับทวีป และระดับโลกมาก่อน ดังนั้นช่วงระยะเวลาเพียงเท่านั้น จะให้น้อง perfect สมบูรณ์ได้หมดก็ดูจะไม่ยุติธรรมกับน้องนัก ผมละเอียนกับพวกเกรียนทั้งหลายที่อคติกับน้องจริงๆ ผลสุดท้าย ผลงานและฝีมือการเล่นที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่เคยหยุดนิ่ง กลายเป็นตัวหลักในทีมชาติ ที่อยู่ในช่วงระยะรอยต่อรุ่นพี่กับรุ่นใหม่อย่างขาดเสียไม่ได้แล้วนั้น ก็ตบปากพวกคนเหล่านั้นเสียสนิท แต่ก็ยังไม่วายจ้องเหยียบย่ำ แขวะ กัดตอนน้องพลาด ทั้งๆที่บางครั้งเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำ กับการเปิดบอลแรกเป็นสิบสิบครั้ง จะเสียบ้างสองสามครั้ง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ทำเสียแค่นั้นยกเอามาวิจารณ์กันแบบน่าสมเพช อยากรู้จริงๆว่าพวกเขาเชียร์กีฬาหรือเชียร์ดาราละครกันแน่ เพราะมีดราม่าเปรียบเทียบกันอยู่เรื่อย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชัชชุอรทำได้ทุกอย่าง เธอคือทุกอย่างของทีมไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชัชชุอรจัดว่าโหด เหมือนออนอุมาเมื่อหลายปีก่อน ตบหายคู่แข่งกลัว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเป็นคนฟิลิปปินส์นะ แต่หลังจากที่ได้เห็นคลิปการเล่นของเธอแล้ว ผมบอกได้ทันทีเลยว่า เธอคือไอดอลของผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันได้ดูสไตล์การตบบอลของเธอมาแล้วเป็นจำนวนมาก มันเหมือนกับสไตล์ของกาบี้เลยนะ ฉันชอบแบบนั้น ซึ่งมันเร็วและแรงมากๆอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชัชชุอรจะเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยเจนใหม่แน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว เธอเล่นแบบคาดเดาไม่ได้เลย ไม่มีทางที่จะหยุดเธอได้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอเล่นได้ฉลาดมาก เธอคืออนาคตของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้โห เธอทำให้ฉันนึกถึงเสือชีตา ซุ่มเงียบ จู่โจมรวดเร็ว ร้ายกาจมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอตบแรงไม่พอ แต่เธอตบหนีบล็อกเก่งนี่สิ สายตาของเธอดีมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ นักกีฬาของทีมไทยไม่ได้สูงเหมือนนักกีฬาของทีมอื่นๆ แต่เธอบินได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถึงเธอจะเตี้ย แต่ก็เปี่ยมล้นไปด้วยพรสวรรค์นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีฉลาดมาก บล็อกแค่ไหนก็ทำอะไรน้องไม่ได้ ไม่ได้ใช้แค่แรง แต่ใช้สมองด้วย number one ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีมันจริงๆ แม่คุณเอ้ย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ถึงจะอายุยังน้อย แต่เป็นที่พึ่งให้กับทีมได้ สุดยอดมาก จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ